สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันที่ 3 สิงหาคมค่ะมื้อนี้สแตงเขาป่ามาหาเห็ดอยู่ที่ป่าคะนาเนาะจ้ะ แล้วมื้อนี้ก็มาหลายคนเนาะค่ะพี่น้อง10กว่าคนเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเนาะจ้ะว่าเขาจะได้หลายปานใดเนาะจ้ะ ไปเบิ่งกันว่าพี่น้องมาหลายหลายค่ะพี่น้อง
สอบบ่ผ่าน
นะ
สอบว่าผ่าน
มาหลายคนค่ะพี่น้อง
ต้อง
ทีมงานสแตงมาหลายคน
เข้าป่าให้ทนก่อนจังสิได้เป็นนายกได้
ไปจ้ะไปลุ้นกันว่าจะได้หลายบ่จ้ะไปจ้า นี่จ้าทีมงานสเตค่ะมาหลายคนค่ะมื้อนี้ ดอกแรกแค่หวานค่ะพี่น้อง เห็ดผึ่งดำจ้าเห็ดผึ่งหวานดำค่ะพี่น้องนี่ สวยงามค่ะพี่น้อง สวยๆจ้า พอเห็ดผึ่งอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ่งสองดอก นี่จ้า โงกเลยพี่น้องพอละโงกอีกแล้วนี่นี่จ้านี่จ้าละโงก นี่นี่นี่ละโงกละโงก ละโงกเหลืองเนาะจ้ะ เนี่ย ละโงกจ้า ละโงกสวยๆเลยนี่ งามงามพี่น้อง อุ้ย เจ้า ปาดคืองามเท่นี้ โผดโพพี่น้องเอ้ยพี่นะ อุ้ย เขาว่าเห็ดผึ่งเงาะปลานี่บ่เห็ดผึ่งเงาะปลานี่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 พี่น้องแต่เคยโผล่กันเลยนี่งามคักขนาดเลยนี่ งามงามพี่น้องงามงาม เห็ดผึ่งพี่น้องเห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งดำสวยๆมีดอกเดียวเอง งอกอีกเดียวจ้ะพี่น้อง งอกสวยๆเลย ปัดขา
ขาแข็งครับ
เก็บเห็ดผึ่งค่ะพี่น้อง เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งจ้า น้องมึงเธอเห็ดเด้อพี่นา เห็ดมันเกิดน้ำต้นไม้อย่างงามเลยพี่นา อลังการมากเห็ดผึ่งนี่เห็ดผึ่งแดงนี่น้อง ผึ่งแดงค่ะ ดอกน้อยมันกำลังออกสวยกันนี่ นะ สวยค่ะสวย อลังการมาก นกยูงจ้า ผึ้งนกยูงสวยๆเลย นี่ สวยมากเลย งัดแล้วด้วยจ้างัดแล้ว งัดทางงัดปวกฟานจ้าไม่เป็นไร
อุ๊ยอุ๊ยขอโทษเด้อ
ไม่เป็นไรเอา
วางไว้ก่อน
ขุดต่อไป คนตัดเห็ดจากลำไปมานะคะ
มาพอกัน
มาจากลำไปมาเลยค่ะ
พี่ไม่ได้เลยได้แค่นี้น่ะไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไร
เนี่ย
ไม่เป็นไร นี่อีกสองดอก
ไม่เป็นเชื้อเนาะ
อืม
จ้า
เห็ดปวกฟานจ้า
โอ้โหสวยมากเลยค่ะไหน
นี่ดอกหนึ่งดอกหน่อย
มีมันสั้นเนาะ
ไปใส่เนาะอีพอ
อุ้ยพี่ได้แค่นี้เอง
5 ดอกจ้า5
อ่ะ
ดอกสวยๆเลย
นี่จ้า
5 ดอกจ้าปวกจ้ะพี่น้องเห็ดปวกดอกเดียวเกิดอยู่ดอกเดียว ดอกใหญ่มาก
เห็ดปวก
เห็ดปวก ดอกเดียว เห็ด กอแดงสวยๆจ้า อู้ใหญ่มากเลยสวยมาก
ขา
สวยเนาะสีมันสวยน่ะ
สวยมากเลยพี่น้องป้านี่เห็ดอีหยังนี่กระดอกพี่เดียพี่น้องนี่ป้านี่เด้อนี่เด้อ เบิ่ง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 เห็ดป้าดงามคักงามแน่หัวเหลื่อมๆมาก
เนี่ยตุ่ม
ตะแกรงแซ่บบ่พี่น้อง
ๆมีแต่เต็มตูมเอาไปแกงกินบ่จ้านี่มีคนได้กินได้มีคนได้ไปกินได้ยังนี่
ๆมันแกงแซ่บบ่
มีคนเอาไปแกงกินได้ยังนี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ฮาดเบิ่งคักเบิ่งแน่ เห็ดเบื่อเลยค่ะพี่น้องสรุปว่าเป็นเห็ดเบื่อกินบ่ได้จ้ะ พี่น้องละงอกละงอกละงอกไง
บ่ละโงกติดตั้งนะพี่น้อง
นี่ทางพี่น้อง
เดี๋ยว เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ทางรถนี่รถจอดนี่
มามามานี่ไข่ไข่ไข่ละโงกพี่
ใคร
มาพี่อีกมีอีก
เอาอันนี้ออกเอาออกดีๆเอาออกดีๆ
นี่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 
เบิ่งนี่พี่น้อง
นี่
เอาออกดีๆ
นี่อีกนี่อีกนี่พี่มาบอกทางพี่มาทางพี่
พี่ลงทางใต้ลงทางใต้ลงทางใต้
พี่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 ละโงกอีหยังมันโผล่ข้างทาง้
โอ ย
ละโงก
ไปทางบุญยาย
โอ้ยดอกเดียวนี่
ตัวเก็บใครเก็บไปแล้ว
อุ้ย
ใส่ดอกเดียวก็ไม่ใช่
เอามีดก่อนมีดก่อนเดี๋ยว มามา ละโงกค่ะละโงก มา ละโงกในทางค่ะ
ตัดออกเออ
ละโงกละโงกละโงกนี่น้องนี่
เออ
ฮี
เอาต้องน้ำคนเอาต้องน้ำ
ว้าย เดี๋ยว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 เอาตัวน้อยตัวน้อยตัวใหญ่อุ้ยพี่น้องเบิ่งเมเบิ่งเม
เก็บไป
ละโงกงามคัก นี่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 
ดอกกิบกี่หน่อย
เบิ่งไข่กับไข่น้อยๆพี่น้องเอ้ยนี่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 
ไข่น้อยๆกับไข่ตัวนี้ไอ้นกไอ้ไข่นก
นี่ นี่นี่นี่
มันได้ฟูงหนึ่ง
โอ้ยงามคักงามคักงามคัก
เพิ่นลง
ออกที่ไหนมาออกของน้ำทางนี่แม่พี่น้องแม่มาเบิ่งทั้งพี่
เพิ่นบ่ได้เก็บไอ้นั่นเลยได้เนี่ย เพิ่นบ่เก็บไอ้อิหยัง
ใบใหม่ออก
บ่เอาของเขารถเลย
อี
เอาของเขารถเลยเพิ่นไอ้เรียนไปเลย
อีพี่น้องงามบักคักสูงไปนี่
ตัวนี้มันอวบเนาะมันเป็นเทิงโพนเนาะมันอวบ
เนี่ยมาเห็นเนาะ
นี่อีกหน่วยหนึ่งนี่
<laughs> กำลังแตก
นี่กำลังแตกขึ้นมานี่
มันจะแตกบ่
เฮ้ยนี่
กำลังแตกออก
นี่นี่นี่
ไหน
อุ้ยนี่แม่
อีกนี่ อยู่ข้างๆกันนี่
กำลังแตก อุ้ย
โอ้
กำลังออกเพียบเลยพี่น้อง เราไม่ต้องถึงไปแต่ไกลหรอกมันนี่
มาเมียนอันนี้กันเด้อพี่น้องเอ้ย
หาแต่ข้างล่าง ลืมฝอนใส่เว้ย ลืมฝอนใส่มาหัน
มือบ่อยเขาฟอน
ไม่ตกใจเนาะเว้ยอุ้ย
มาเมียนอันนี้ก่อน
ลืมฝอนใส่ตุน
มาตัดอันนี้เฮ็ด
ลืมมันจะยืนกีตกใจเบิดพี่น้อง นี่พี่น้องเบิ่งหมูนึงนี่
แมงมูเดียวพี่น้อง
อุ้ย นี่อีกเทได้ใกล้ๆนี่
แจกดอกนี่
เห็ดผึ่ง น้อยๆเห็ดผึ่งน้อยหลายเลยพี่น้องนี่ ออกน้อยๆเลยนี่ กำลังจีๆเลยนี่ นี่นี่นี่จ้ะ พี่น้องเบิ้งหลายบ่หลายเบิ้งเอาเด้อพี่น้องห่อใส่เสือห่อใส่เสือ บ่มีทหนามาดูห่อใส่เสือ ห่อเฮ็ดใส่เสือเลยพี่น้องเอาให้เพิ่นเบิ่งเด้คนสิเบิ่งเสือเด้เบิ่งเด้เห็นบ่เบิ่ง เด้เห็นเบิ่งคุณน่ะห่อใส่เสือเด้ ห่อใส่เสือมีกระตาใส่แล้วพี่น้องหากันตัวพี่น้องม่วนค่ะม่วนม่วนมานี่ม่วน หลายบ่หลายเบิ่งเฮ็ดผึ่งเขาตัวนั้น
นี่นะ
เออเฮ็ดผึ่งขาวได้อยู่
นี่
ป๊าด
เอี่ยมหนึ่งเลย
คุณน่ะ
พุงหนึ่ง เดี๋ยวก่อน
โอ้
เดี๋ยวให้ดูก่อน
เพิ่นได้เฮ็ดเต็มถุงเออนั่นแหละเห็ดผึ่งอันนี้แหละกินได้อยู่นี่
นี่ อ่ะ
เบิ่งหลายบ่หลายพี่น้องใส่เอี่ยมเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
เอายัดกลับไป
พุ่นน่ะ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 
เอา เอ้ยไปว่า
เห็ดเบื่อด้วยพี่น้องนี่ นี่เอาภาพสวยงามมาให้ดู เห็ดสวยงาม แต่กินไม่ได้ดอกมันเห็ดเบื่อเนาะ นี่ นี่จ้า เห็ดเบื่อ พี่น้องเอาบรรยากาศมาฝากค่ะ สวยค่ะ สวยมากเลย เห็ดในกิ่งไม้ ผลงานของเราจ้า วันนี้ผลงานของเราค่ะ พี่น้อง เต็มตาสุผู้สุคนเลยค่ะพี่น้อง
ใส่หมวกมาเนาะ
เต็มตาสุคนเลยจ้า
นี่ว่าเฮ็ดผึ่งมีสู่แบบ
เออ เขาป่าไปได้เลยจ้าพี่น้อง เมื่อยคัก
จุ่มนิดหน่อยนะ ยังว่าก ำลังแต่ออกแล้วเนาะ
เกี่ยวบ่ดีดอก ก็มีเห็ด เห็ดแดง เห็ดแดง เห็ดแดงเนาะ เห็ดกอแดง แล้วก็เห็ดตับ เห็ด เห็ดอันนี้พี่น้อง เห็ดปวก เห็ดปวกก็งามอยู่จ้ะ นี่ งามอยู่นี่
กำลังออก
กำลังออกเห็ดปวก
เบิ่งคือไฟสิบ่อยากมา
นี่
แม่จนมันแดงขึ้นมาคือว่าอะไรมันแปลก
ผู้เฒ่าไปยำมาแล้วก็ไปทมถิง
นี่จ้า
เอาน่ะมันเป็นหยัง
อยู่ว่ะ
ได้เห็ดจ้า
มันคือหมึกเมือก กะมันถือฝน
จ้ามีกับภารกิจเบิดแค่นี้เด้อจ้า แค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า